วันนี้ก็จะมาบอกฟีเจอร์ที่น่าสนใจใน iOS 14 นะครับ ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เอง แล้ว iOS 14 ตัวนี้เนี่ย ก็เป็นเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนานะครับ ยังไม่ได้ปล่อยให้บุคคลทั่วไปเนี่ยได้อัปเดตกันเนาะ ฟีเจอร์แรกเนี่ยที่น่าสนใจเลยก็คือ Widget ซึ่งเป็นการเพิ่ม Widget เนี่ยเข้าไปในหน้า Home ซึ่งมันก็คล้ายกับของ Android เนาะ แต่ก็มาอยู่ใน iOS มันก็น่าสนใจดี แล้วก็จะมีเจ้าตัวหน้าแอป Library นะครับที่จะมาจัดการแอป แล้วก็หน้าแอปเนี่ยให้ดูเป็นระเบียบมากขึ้น ฟีเจอร์ต่อมาที่ผมชอบมาก ๆ เลยเนี่ย นั่นก็คือ Picture in Picture ก็คือเวลาเราเล่นวิดีโอผ่านสตรีมมิ่งไม่ว่าจะเป็น Netflix หรือ Apple TV Plus หรือ YouTube ก็ตาม วิดีโอตัวนั้นน่ะจะออกมาเล่นที่หน้า Home ของเราได้ หรือแอปอื่นได้ โดยที่เราเนี่ยสามารถปรับขนาดจอเป็นขนาดต่างๆ เล็กใหญ่ได้เลย ซึ่งฟีเจอร์นี้เคยอยู่ใน iPad มาก่อน พอมาอยู่ใน iPhone เนี่ย บอกเลยว่าชอบมาก มั่นใจว่าหลายคนเนี่ยรอฟีเจอร์นี้มานานมาก นั่นก็คือ โทรเข้าแล้วไม่ขึ้นแสดงเต็มหน้าจอ ขึ้นเป็นแค่แถบ notification มันจะไม่ตัดเกม ไม่ตัดแอป ไม่ตัดหนัง ไม่ตัดอะไรเราเลย นี่แหละฟีเจอร์ที่ต้องการ เยี่ยม ต่อมาเนี่ยก็คือ Siri Siri ถูกปรับปรุงให้ฉลาดขึ้น UI สวยขึ้น ทันสมัยขึ้น แล้วก็สามารถแปลภาษาแบบออฟไลน์ได้ด้วย แล้วก็มีความปลอดภัยสูงมาก แต่ว่าฟีเจอร์ใหม่นี้เนี่ยยังไม่รองรับภาษาไทย Memoji เนี่ยสามารถปรับแต่งได้หลากหลายมากขึ้น แล้วก็มีแมสเนี่ยที่ปิดปากสำหรับยุคโควิด -19 ด้วย มี wallpaper ใหม่สำหรับ iOS 14 เพิ่มเข้ามา 3 รูป โดยรวมแล้วเนี่ย iOS 14 เนี่ยก็เหมือนการต่อยอดจาก iOS 13 มากกว่า มีฟีเจอร์เพิ่มเข้ามาฟีเจอร์ที่คิดว่ามันสำคัญแล้วก็ควรจะมาอยู่ใน iOS นานแล้วมันก็เพิ่มเข้ามา แม้ว่ามันจะแอบไปเหมือนกับทาง Android นิดๆหน่อยๆก็เถอะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เพิ่มเข้ามาใน iOS แล้วก็มีความเสถียรสูงมาก โดยภาพรวมในการใช้งานเนี่ยเบื้องต้นบั๊กน้อยกว่าที่คิดไว้เยอะมาก แล้วก็ UI ต่างๆเนี่ยดูสวยขึ้น แล้วก็แอนิเมชันในการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยดู smooth ขึ้นด้วยนะ แม้ว่ามันจะมีแบบแอบกระตุกนิดนึง แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเวอร์ชัน beta แรกเนี่ย ซึ่งมันก็ต้องมีบั๊กอยู่แล้วเนาะ เราก็ต้องรอแก้ไขต่อไป เรื่องแบตเตอรี่เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ไหลแต่สูบ เอาเป็นว่านี่มันเพิ่งเป็นเบต้าแรก เราจะยังไปตัดสินมันไม่ได้ว่ามันจะดีหรือไม่ดี แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ย มันดีกว่าที่คิดไว้เยอะมาก เราก็รอ iOS 14 กันต่อไป เพราะว่ามันจะปล่อยจริงเนี่ยก็คือในช่วงเดือนกันยากันเลยทีเดียว นั่นก็คือพร้อมเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ iOS 14 เนี่ยจะได้ถูกปล่อยในวันนั้นเช่นกัน ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเนาะ เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวเจ้าตัว iOS 14 เต็มๆเนี่ยมาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เป็นแค่การพรีวิวเพียงเท่านั้นเนาะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ